รอนานแล้วนะเมื่อไหร่จะมา <laughs> โอ้หกล้อ น่าจะเทไกลครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ มา เราจะมา พูดประเด็นที่ เอฟ ซี ถามเข้ามา หลายคน ว่าเลิกขับรถเกรดแล้วเหรอ หรั่งเกรดเดอร์ก็ ตอนนี้ก็มาเป็นมือปืนก่อน <laughs> รับจ้างขับแมคโครครับ รับจ้างขับแมคโครก่อน ตักเที่ยวหกล้อครับ แต่เจอแบบนี้ก็โอ้วันนี้ได้กี่เที่ยวนี่ หกล้อหกล้อน้อยครับ แล้วก็วิ่งไกล วันนี้ได้ โอ้ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ โอ้ยได้ไม่ถึงร้อยเที่ยวก็ วันหนึ่งได้ไม่ถึงร้อยเที่ยวก็โอ้ ก็ไม่ทะลุเป้าที่เราตั้งไว้ทุกวันครับ ก็ อย่างน้อยก็ต้องร้อยเที่ยวครับต่อวัน มาประเด็น เพื่อนๆถามเข้ามาว่าเลิกขับรถเกรดแล้วเหรอ ยังครับยังก็ถ้าใคร จ้างก็ไปครับ <laughs> ใครจ้างก็ไป ใครจ้างก็ไป ก็ซึ่งรถเกรดที่เราเคยขับ ก็เขาไปทำงานต่างอำเภอครับต่างอำเภอไกลหลายกิโล เราก็ไปไม่ได้ เราต้องไปกลับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรา ค่าน้ำมันค่าเดินทางเรา แล้วเราต้องตื่นแต่เช้า เนื่องด้วยบ้านเรา มีกิจการขายของ ขายของครับอยู่บ้านก็เลย ไปไม่ได้เพราะว่าเราบางทีเราต้องไปซื้อของ เข้าร้านครับบางทีเราก็ลุกแต่เช้า ไปซื้อของสด หรือบางทีเราต้องไปซื้อพวก ของจิปาถะ หลายอย่าง เข้าร้านครับเราก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปทำงานไกลๆ ก็นู่นแหละ กว่าจะไปกว่าจะมาเราก็ไม่มีเวลา ทำงานตัวเองครับก็ทำงานให้แต่เขาเลยครับถ้าอย่างนี้ <laughs> เราก็ทำงานให้ตัวเองบ้าง ก็เลยนี่ครับ ไม่ไปเลือกที่จะไม่ไปก็ให้เขามาใกล้ๆบ้านก่อนถ้าเขายัง ยังรับเราอยู่นะ <laughs> เขาไม่รับก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเขายังรับเราอยู่เราก็จะไปขับให้อยู่ครับ มาใกล้ๆบ้าน แต่ตอนนี้เราก็ รับจ้างรับจ็อบขับแมคโครไปก่อน ไม่ว่าเถ้าแก่ท่านใดที่ ต้องการโทรมาเราก็จะไปขับให้ละแวกใกล้เคียงบ้านเราครับ ถ้าไปไกลๆเราก็ไม่ไปก็ยังว่าแหละเรามีกิจการ ร้านค้าอยู่ที่บ้าน เราก็มีมีเวลาที่จะ ไปไกลๆขนาดนั้นครับ เพราะว่าไปกลับก็หมดเวลาแล้ว เวลาของเราไม่มีครับก็ให้แต่เขาเราก็ยังว่าแหละ <laughs> เอานี่ครับประเด็นที่หรั่งเกรดเดอร์ไม่ไป ที่ว่ารถรถเกรดไปไกลๆประเด็นนี้ครับหรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่มีเวลาที่จะไปไกลๆ ไปอยู่ใกล้บ้านประมาณสิบกว่ากิโลอะไรงี้เราก็ไปกลับได้ครับ เราก็ไปกลับได้ เพราะว่าเราต้องไปซื้อของมั่งอะไรมั่งหลายอย่าง แล้วก็อยู่บ้านเราก็มี เพาะพันธุ์ ไก่กีฬาขาย <laughs> เพาะพันธุ์ไก่กีฬา จำหน่าย <laughs> เอามาแล้วครับกว่าจะมาได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับแต่ละเที่ยว โอ้มาแล้ว ก็ใช้เวลานานพอสมควร วันนี้น่าจะไม่ทะลุเป้าครับเพราะว่าเราตั้งเป้าร้อยเที่ยวขั้นต่ำร้อยเที่ยวครับ <laughs> ไม่ทะลุเป้าได้ถึงห้าสิบหรือเปล่าวันนี้นี่โอ้ วันนี้น่าจะ ไม่คุ้ม เอา ใส่โทรศัพท์ก่อนครับ อึ๊บ วันนี้ไม่ทะลุเป้าเลย รถดำน้อยแล้วก็ วิ่งไกล พร้อมเสมอนี่โอ้หันหน้า ทางทิศตะวันตกครับนี่ก็จะสี่โมงเย็นแล้ว จะสี่โมงเย็นแล้วครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็จะ มืดๆหน่อย รถด่วนครับรถด่วน คันนี้ด่วนสุดครับ <laughs> สายจวด สายจวดสายจวด วันนี้เราก็ยังอยู่โซนโคกกระชายครับ โคกกระชายบ้านกรวดบุรีรัมย์ ก็ห่างจากบ้านเราประมาณสิบกว่ากิโล เราก็มา เป็นมือปืนอยู่นี่ก่อน ห้าวันแล้วครับขับของเจ้านี้ห้าวันแล้ว Super X เอส เค สองร้อยโอ้ต่อไม้ตัวนี้ เอา โอ้ถ้ารู้ว่ามีตอตอนว่างๆเนี่ยงัดรอแล้วนี่ไม่เสียเวลาตักหรอก <laughs> Super X วาย เอ็น สิบสองครับ สองร้อย วาย เอ็น สิบสอง อู้โตใหญ่แท้ ถ้ารู้ว่ามีตอนี่ งัดรอแล้ว ก็กำลังทยอยมากันครับนี่ มาก็ไล่ๆกันมาเลย หายก็หายไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เอา ได้มากได้น้อย สลับกันไป ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วอีก <laughs> ปลอบใจตัวเอง ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็เท่าแก่ที่หรั่งเกเดอร์ขับให้หลายๆเท่าแก่ก็ รู้จักกันดีครับเคยร่วมงานกันมาก่อน รู้จักกันหลายสิบปี เคยร่วมงานกัน เราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มาถอยมา นี่ ถ้า เขามาทำแถวแถวบ้านถ้าเขายังเอาเราอยู่นะ <laughs> เขาอาจจะโกรธเราแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรครับหรั่งเกเดอร์ก็ไม่ว่ากัน โกรธหรั่งเกเดอร์ก็ไม่ว่า เพราะว่าเราไปไม่ได้จริงๆครับเราไม่มีประสิทธิภาพ ที่จะทำงานให้เขาได้ครับเพราะว่าเราไปไม่ได้จริงๆ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ที่ เขาจะเอาใครมาทำแทนเราก็ได้ครับเพราะว่าประสิทธิภาพของเราไม่พอ ไม่มีเราเขาก็ทำได้ครับ <laughs> ไม่มีเราเขาก็ทำได้ ฝุ่นตลบอบอวนเลย แบบนี้กรองอากาศต้องเป่าทุกวันนะครับ หน้านี้กรองอากาศนี่ เต็มไป แล้วก็รออีกครับนี่ <laughs> หมดชุดแล้วก็รอ รอรอรอเอา ชื่นชอบก็ กด subscribe ให้ด้วยนะครับติดตามครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ